สวัสดีครับ ราม วิมลเมืองครับ
สิบนิ้วพนมกระผมก้มกราบพ่อท่านเดียมยโสธโร รูปปั้นใหญ่โต
ก็ ได้มีโอกาสมาบวชที่วัดทุ่งนานะครับหมู่ที่สองตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับซึ่งที่วัดน้ำผุดเนี่ยน้องชายแท้ๆคือหลวงพี่มะเขือคงทองเป็นเจ้าอาวาสอยู่ ได้มาอยู่วัดประมาณสามเดือนนะครับแล้วก็บวชอยู่ประมาณเกือบสองเดือนนะครับ แล้วก็ได้มาพบกับ บรรยากาศของวัดทุ่งนาได้มาพบกับ สิ่งที่ดีๆตรงนี้เกี่ยวกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวบ้านทุ่งนาและใกล้เคียงน่ารักกันทุกคน ตอนเช้าก็ออกไปบิณฑบาตนะครับแต่ละคน โอ้โหน่ารักมากเลยนะฮะ น่ารักจริงๆแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือประทับใจในความศักดิ์สิทธิ์ในความ ปาฏิหาริย์ของพ่อท่านเดี้ยม ยโสธโรนะครับ ก็เลยทำให้มีแนวคิดนะครับโดยน้องชาย ที่นี่นะน้องไบรท์นะครับน้องไบรท์เป็นคน พูดขึ้นมาบ่อยครั้งบอกว่าเอยอยากจะได้เพลงสักเพลงหนึ่งเกี่ยวกับพ่อท่านเดี้ยมวัดทุ่งนา ก็เลยมีไอเดียขึ้นมาตรงนี้ก็เลยทำให้เกิดเพลง ขอพรพ่อท่านเดี้ยมนะครับ ก็พอได้ตรงนั้นเสร็จปั๊บก็เลยเรียกผู้หลักผู้ใหญ่ที่นี่นะครับคนเก่าคนแก่มาถามประวัติของพ่อท่านเดี้ยมความเป็นมาของพ่อท่านเดี้ยมโดยคร่าวๆก็เลยได้ประวัติมาปั๊บก็ส่งประวัติตรงเนี้ยให้กับครูเพลงอาจารย์สมโชคป่านแก้วที่แต่งเพลงหนุ่มสุรินทร์รักสาวสุราษฎร์ ครับก็เลยนั่งปรึกษากับเจ้าอาวาสหลวงพี่มะเขือคงทองนะครับท่านบอกว่าดีมากดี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 ก็เลยส่งประวัติของพ่อท่านเดี้ยมเนี่ยไปให้อาจารย์สมโชคป่านแก้ว แล้วผมได้เนื้อมาปั๊บก็ร้องไกด์ร้องเป็นไกด์ออกมาปั๊บส่งไปให้อาจารย์ออสสอนชัยอาจารย์ออสสอนชัยเคาะดนตรีมาให้ฟังก็โอเคเสร็จปั๊บ พอได้โอกาสพร้อม ลาสิกขาบทเสร็จปั๊บ ก็เลยดำเนินการบันทึกแผ่นเสียงที่ ห้องอาจารย์ออสสอนชัย พอบันทึกเสียงที่ห้องอาจารย์ออสสอนชัยเสร็จปั๊บก็เลยโยนขึ้นไปโทรหาอาจารย์นครชูรักจากนครสตูดิโอกรุงเทพมหานครนนทบุรีนะฮะ อาจารย์นครบอกได้เลยได้เลยได้เลยยินดียินดีส่งมาเลยเดี๋ยว mix ให้ฟรีเลยร่วมบุญกับพ่อท่านเดี้ยมโอ้โหขนลุกเลยผม ก็เลย อาจารย์ออสส่งขึ้นไปให้อาจารย์นครชูรัก mix down mix ออกมาเสร็จ ออกมาฟัง จะเอาละดีแล้วอาจารย์นครว่าเดี๋ยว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  mix ใหม่ mix ใหม่ mix ใหม่ทำไมเอาทำไมก็เลยส่งกลับไป mix ใหม่ถึงสามครั้ง คือจะเล่าตรงนี้นิดหนึ่งว่า ทำไมภิรมย์ ศรีธรรมราชถึงได้มาบวชนะครับ คือในขณะที่ผมบวชอยู่นั่นน่ะ ก็ได้ข่าวว่าน้องชาย ภิรมย์ ศรีธรรมราชและลูกชายของผม ติดโควิดโอ้โหใจหายเลยตอนนั้นเป็นพระอยู่ จะทำยังไงดี ก็เลยบนนะ นั่งบนบานตรงนั้นเลยว่าพ่อท่านเดี้ยมยโสธโรที่ศักดิ์สิทธิ์ครับขอให้ท่านช่วยลูกด้วย ขอให้มีหมอไปรับ ทั้งสองไปโรงพยาบาลอย่าให้เป็นอะไรเลยนะถ้าเกิดหายขึ้นมาปั๊บจะให้เขาทั้งสองมาบวช ท่านเชื่อไหมครับว่าหลังจากที่ผมได้บนบานกับพ่อท่านเดี้ยมยโสธโรเนี่ย ในคืนนั้นครับ วันรุ่งขึ้นมีหมอโทรเข้าไปที่ทั้งสองคนเนี่ยถึงสาม สามที่ด้วยกันโอ้โหพูดแล้วขนลุก สามที่ครับโทรจะไปรับมาโรงพยาบาล จากจังหวัดตรังก็จะโทรโทรไปว่าให้มารักษาที่ที่ตรังอะไรประมาณนี้นี่คือสิ่งปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับผมก็เลยทำเพลงขอพรพ่อท่านเดี้ยมขึ้นมาเพลงนี้ก็อยากจะฝาก พ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่ด้วย นะครับทำให้เป็นสมบัติของวัดทุ่งนา นะครับทำให้กับพ่อท่านเดี้ยมยโสธโร ทำให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านทุ่งนาและใกล้เคียง ทำให้กับเจ้าอาวาสหลวงพี่มะเขือคงทองด้วย นี่คือสิ่งเล็กๆน้อยๆในขณะที่ผมมาบวชและผมได้เจอเจอปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นอีกหลายเรื่องหลายครั้งหลายคราตรงนี้ที่วัดทุ่งนาของเรา นะครับถ้าว่าท่านมีโอกาสนะครับถ้าว่างอยากจะให้แวะมา กราบสักการะบูชา พ่อท่านเดี้ยมยโสธโรแห่งวัดทุ่งนาตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองจังหวัดตรัง ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและขอบุญบารมีอิทธิฤทธิ์ของพ่อท่านเดี้ยม คุ้มครองทุกๆท่าน ให้คลาดแคล้วจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงครับ ณอุดโมอัด พุทธปัตตาปิด พระเจ้าแผลงฤทธิ์ปิดด้วยนะโมพุทธายะ
สิบนิ้วพนมกระผมก้มกราบพ่อท่านเดียมยโสธโร รูปปั้นใหญ่โตที่วัดทุ่งนา ตำบลน้ำผุดเมืองตรัง บนบานสมปรารถนา แวะเวียนกันมาศรัทธาเลื่อมใส เรื่องชื่อลือชาไปทุกถิ่นที่ บารมีหลวงพ่อเชื้อสายเขาอ้อเคยเป็น เสือร้าย มาบวชใต้ร่มบรมสมภารมาพึ่งผ้าไตร เคร่งครัดระเบียบวินัย อุทิศกายกับพระศาสดา ขอได้ ไหว้รับ แล้วมาแก้บนนมโคพระธาตุท่านชอบหนักหนา บางคนป่วยไข้หายในพริบตาเพราะท่านเดียมแผ่เมตตาขอเชิญท่านมาบูชา กราบไหว้ สิบนิ้วพนมกระผมก้มกราบพ่อท่านเดียมศักดิ์สิทธิ์ มีอิทธิฤทธิ์ลูกขอ พรชัย เชิญท่านแวะมาบนบานขอได้ อยู่ไกลหรือไกล จะสมดังใจพ่อท่านเดียม เมตตา ขอได้ ไหว้รับ แล้วมาแก้บนนมโคพระธาตุท่านชอบหนักหนา บางคนป่วยไข้หายในพริบตาเพราะท่านเดียมแผ่เมตตาขอเชิญท่านมาบูชา กราบไหว้ สิบนิ้วพนมกระผมก้มกราบพ่อท่านเดียมศักดิ์สิทธิ์ มีอิทธิฤทธิ์ลูกขอ พรชัย เชิญท่านแวะมาบน บานขอได้ อยู่ไกลหรือไกล จะสมดังใจพ่อท่านเดี้ยม เมตตา